ความหล่อกับความสวยอยู่ตรงกลางนี่ก็คือสวยเหมือนกันเป็นลูกของใคร พี่ซาร่าลูกใครเอ่ย
ตัวนี้เป็นลูกเพชรภูแพงค่ะ
อย่างสาวแม่นี้อายุไปกี่ปีแล้วพี่ซาร่า
มินตาตอนนี้26 เดือนเข้า27 เดือนค่ะ
แล้วเรายังไงต่อ
ไปหาแม่พันธุ์ที่แบบ แม่พันธุ์สาวหรือว่าเพิ่งคลอดลูกเพิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปได้แม่ของมินตาแม่ทองคำอะค่ะมาเขามีพี่สาวใช่ไหมแต่พ่อเป็นพ่อของ เป็นลูกอะไรอะของพี่โกศลอะ
พี่โกศล เอกมงคล
เออเป็นลูกเอกมงคลลูกสาวเอกมงคลพอเราได้แม่ของเขามาใช่ไหมแล้วก็มีพี่เขามาติดท้องมา3 เดือนเขาเป็นสัตว์ก็เอาไปใส่เพชรภูแพงเลย
โอ้ สรุปแม่เขานี่เป็นศักดิ์ก็คือลูกของใคร
แม่เป็นลูกของเพชรดำ
เพชรดำก็สายเพชรอุดร
ใช่
อันนี้คือเฮียอะไรนะครับ
พีเตอร์ค่ะ
เฮียเตอร์
ควายงามลำน้ำพองเป็นคนมาจับเขาให้วันนี้
ใช่ นี่แหละครับความสวยงามพี่เตอร์เดี๋ยวพี่เตอร์มาอยู่ฝั่งนี้ครับจะได้เห็นในเรื่องของเนื้อตัวสรีระนี่แหละครับความงาม
นั่นแหละควายอยู่นั่นเลยเอา
นี่คือมีการ breeder ของทางข้อของเราเลยอยู่ตรงนี้เลยพี่เตอร์พ่อนี่แหละครับนี่แหละในเรื่องของเรื่องตัวสรีระแม่นี้ถ้าไล่จริงๆค่าตัวมีคนมาให้เยอะไหมพี่สระ
ใช่ ใช่ ก็โลขึ้นอยู่ค่ะแต่
โลขึ้น แบ่งไหม
พี่ชิดก็ยังไม่ได้แบ่ง
ใจยังไม่อ่อน
เพราะว่าเราก็เห็นพันธุกรรมของแม่
ทางใจ อยาก
แม่ให้มาแบบนี้แล้วอยากดูพันธุกรรมลูกก่อน
แม่บล็อกที่เก็บแล้วอนาคตคือยาวๆได้เลย
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
สนุกกับการพัฒนาร่วมได้เลย
คือเราเห็นพันธุกรรมแม่แบบให้มาแบบนี้แล้วให้ลูกมาอย่างเงี้ย
พิชิตฟาร์ม ครับ ครับ
แล้วพี่อยากดูลูกต่อว่าเขาจะให้ลูกยังไงแต่มันก็ไม่แน่หรอกถ้าแบบมาคุยกันราคาถึงโดนใจกันมันก็อาจจะ
เนี่ยเจ้าของฟาร์มชอบพูดอย่างเนี้ยอยู่บ่อยๆ
<laughs> อาจจะไปก็ได้ไม่แน่ถ้าเวลาเจ้าของเขามา
โอ้ยแอบเห็นดาราประจำ TikToker
เออ
สวัสดีครับ TikToker นี่ TikToker เมืองไทย
สวัสดีค่ะเฮีย
โหเต็มยศเลยวันนี้ ให้การแต่งตัว ได้รางวัลที่หนึ่งไปเลย
ได้แชมป์ได้แชมป์
ได้แชมป์เลย เนี่ยกำลัง record งานวิดีโอนี่คือลูกเพชรภูแพง
มาจับเขาให้หน่อยเร็วๆเผื่อจะได้3 ล้านกับเขามั่ง
นี่คือลูก <laughs> นี่คือลูกเพชรภูแพงอยากจะชมอะไรให้พี่ธาราฟัง
เราไม่ได้ตั้งใจมาเดินมาดูจากชุดไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจนะล่ะไม่ได้ตั้งใจ
ดูจากชุดนี่คือไม่ได้ตั้งใจเลยนะฮะ
ชอบ
เราเดินมาเฉยๆ
กดไลค์เลยกดไลค์แบบกดแชร์เลย
เป็นไงเฮียพอดูได้ไหม
ก็เฮียนี่แหละ ครับ
รถขนควายอยู่ไหนฮะทีมงาน
<laughs>
เผลอเมื่อไหร่ไม่ปิดด้วยเอากลับบ้าน เอาไปประจำวอกิจวิวัฒน์ฟาร์มสักหน่อย
จูงขึ้นรถเลยจูงขึ้นรถเฮียจากควายหนูอะสูงๆอยู่ดีๆพอเฮียจับเนี่ยเตี้ยไปเลย
นั่นไง
ไม่เฮียต้องมาอยู่ข้างหลัง
อืม
ผมต้องอยู่ข้างหลังสไตล์นี้เลยนี่มันต้องอยู่อย่างนี้เห็นไหม
เออ
เอ้ยก็ดูอยู่มุมกล้องคุณนุ๊ก
นี่ไหมนี่ไง
อ่ะ
นี่ฮะ
ได้เห็นไหม
วงเขาอันนี้ต้องพูดกันตรงๆมันสไตล์เพชรภูแพง
ค่ะ
ใช่
คือเห็นข่าวปุ๊บนี่เราต้องรู้ก่อนเลยว่ามันน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเพชรภูแพง
ใช่
หรือเกี่ยวกับมโนกอะไรสักอย่างเราเห็นแล้ว พอเราเมื่อกี้เดินมาแต่ไกลเลยกูว่าแล้ว
เฮ้ย
เห็นนะกูว่าแล้วใช่ไหมแล้วดูขาครับอันนี้กี่เดือนแล้วนะพี่
27 เดือน
27 เดือน
ยังไม่ครบ3 ปี
26เขา 27
ยังไม่ครบ 3 ปี
ใช่
ก็ดูขาดิ เห็นไหม
เนี่ย
กี่
ยี่
แม่บอกที่สวย
สิงหากันยาตุลาเขาเกิด5 สิงหา
ครับ
อันนี้ลงรุ่นอะไรนะฮะ
ก็เข้า 27ไม่เกิน28 เดือนค่ะ
กลับบ้านมาเลยไป
กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านเลยเหรอ
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยให้แชมป์ ให้ตัวอื่นเขาได้มั่ง
แล้วก็
<laughs> ตัวอื่นเขาได้มั่ง
ทำกี่คู่นะครับนี่
ฝันน้ำนมอยู
ฟันน้ำนม่
น้ำนม
เอ
อยู่
เต็ม้ปากไหมเนี่ย
ย เต็มอยู่เลยค่ะแน่นปึ๊บ
เต็มปากเปล่า
เต็มเต็ม ไหนโชว์ฟันหน่อยลูกโชว์ฟันหน่อยอ่ะ
นะโชว์ฟัน
นี่
แน่น
ฟันน้ำนม
เห็นไหม
เมื่อวา
ฟันยังดูสวยๆอยู่
นมีการโกงอายุ
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวแล้วล่ะขอลดไมค์เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าเยอะเอาตรงนี้โอเค
เห็นไหม โอเคไหม ครับเมื่อวานมีเรื่องของการโกงอายุเกิดขึ้นภายในจังหวัด
อืม
เอา
เมื่อวานมีนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมการันตีได้เลยฟันน้ำนมเต็มปาก
อ่าใช่เพราะเกิดกับเราเอง
นะฮะ ถูกต้องเกิดคอกเองเพราะนั้นใครที่จะนำควายมาประกวดนะครับก็ขอเช็คอายุกันนิดนึงขอเช็คอายุกันนิดนึงเพราะว่า
คาดเคลื่อนเดือนหนึ่งได้ไหม
ยังพอหยวนแต่เคสที่เห็นคือ6
อืม
เดือน
โอ้ก็นานอยู่นะ
โอ้ครึ่งปีเนาะนาน
ครึ่งปี ครึ่งปี
เอาฝากเกษตรกรด้วยครับเช็ค detail ให้ดีๆเพราะว่าเผื่อเรามามันจะได้ไม่เสียเปล่า
ใช่
เพราะว่าการบางทีเราได้รางวัลแล้วเรากลับบ้านแบบ
ใช่
คณะกรรมการก็จะมีการยึดถ้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับมีการยึดด้วยครับแล้วก็มีการโพสต์ว่าฟาร์มนี้ เป็นผู้ที่นอกกติกา
อ๋อ
มีการโพสต์ด้วยนะครับเพราะนั้นมันจะเสื่อมเสียชื่อฟาร์มของท่าน
ครับ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก่อนที่จะมาประกวดก็เช็คกันนิดนึงว่าอายุฟาร์มสมมติว่าผมซื้อมา
ครับ
เราก็จะยังไม่เชื่อเจ้าของเดิม
หรือลงทะเบียนได้ตอนนี้มีการฝังชิปแล้ว
ครับ
ฟังชิปแล้ว
ใช่
โอเค
ฝั่งไมโครชิป
ใช่
มันจะเป็นเรื่องยาวครับถ้าเกิดว่าเราแจ้งประวัติผิดเพราะว่าเมื่อ
ครับ
ค่ะ
วานมีคนเอาหลักฐานมาให้ดู
อ๋
ว่าไอ้ควายตัวนี้มันเกิดวันนี้นะเขาก็โพสต์อย่างเงี้ยแต่ทำไมอยู่ๆมาแจ้งอายุต่ำกว่าตั้ง6
อ อืม
เดือน
อ๋ออ่ะนี่ก็เป็นเรื่อง
อันนี้เรื่องฝากเรื่องฝากพอดีเฮียผ่านมาพอดี
ฝาก ก็เป็นเรื่องราวที่เพิ่งได้ประสบพบเจอในเมื่อ
ฝากความรู้ให้กัน
อ่ะม
วาน
ครับ
ี
อันนี้ก็ไม่ได้นี่กันเนาะ
เมื่อวานมี 2 เจ้าเราไม่ได้ว่า
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้
นะกัน ตัวนี้ของจริงไงตัวนี้ของจริงฟันน้ำนม ถ้าไม่จริงก็มาปรับที่ผมได้ไม่ต้องไปปรับที่เขา
<laughs>
วันนี้เดิน2รุ่นติดนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปละ
เอาเฮียควายมาด้วย
ยืมควายชาวบ้านเขา
อืม
พูดเล่นไปเรื่อย
หรือมาเดินหาซื้อในสนามแล้วก็ไปลงประกวดหรือเปล่า
ยืม ขอดูแล้วกันอาวุธลับ
อ่า
อาวุธลับ
โอเครอติดตามเฮียด้วย
2 ตัวนะฮะ
บ๊ายบาย
อันกล้องนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอชมนะฮะงานประกวด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเฮียขอบคุณค่ะ
มีคนจำหน้าเฮียได้ไหม
จำหน้าได้ไหม
นี่จำได้เลยคนที่ชอบด่าในเฟซบ่อยๆอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่ากระทืบผมนะ
ยอดยอดต่อต่อนี่เยอะเลยนะยอดต่อต่อเนี่ยยอดโอ้คนติดตาม
ในกล้องผมพูดเล่น ในคลิปผมพูดเล่นนะฮะผมไม่ได้พูดจริง <laughs>